เรื่องนี้เราย้อนเวลากลับไปประมาณสัก ห้า ปีที่แล้ว ชื่อพี่การเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ลูกเขาเป็นเด็กออทิสติก แต่ว่าเป็นลักษณะออทิสติกเทียม ก็คือลูกเขาติดโทรศัพท์มือถืออย่างมาก พี่การเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยอยู่ที่ที่หนึ่ง ตอนนั้นพี่การได้ไปหาบ้านหรือว่าที่พักอาศัยใหม่ที่มันใกล้ที่ทำงานที่สุด แล้วเขาก็ได้เจอคอนโดที่หนึ่งฮะ มันเป็นคอนโดระดับกลาง ในตอนนั้นเขาถูกใจคอนโดนี้มาก เพราะหนึ่งคือราคามันถูกมันไม่แพง พร้อมกับ option ทุกอย่างที่มีหมดเลยในครั้งนั้นครับ ในคืนแรกที่เขาเข้าไป เขาต้องแปลกใจมาก และขณะที่ลูกเขานั่งเล่นเกม เหมือนลูกเขากำลังนั่งถกเถียงกับใครคนหนึ่งว่าทำไมเล่นอย่างนั้นทำไมมึงเล่นอย่างนี้ แต่ด้วยความที่เขาเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นพฤติกรรมของลูกเขา เขาก็ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ใส่ใจอะไร และในวันนั้นครับ ที่เขารู้สึกว่าทำไมลูกเขาเนี่ยชอบมีบาดแผลตามตัวเยอะแยะไปหมด รอยฟกช้ำไม่ว่าจะเป็นที่หน้าที่แขนที่ตัว ก็ดูแล้วผิดปกติไปมาก จากอาการเด็กคนหนึ่งที่เคยเป็นเขาเลยถามลูกเขาว่าไอ้หนุ่มเป็นอะไรลูกทำไมตามเนื้อตัวเองเนี่ยมันมีบาดแผลประจำเลย เล่นเกมมันเกินไปหรือเปล่า เอาหัวโขกกำแพงหรือเปล่า ลูกบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อ เพื่อนหนูที่มาเล่นด้วย เขาชอบเล่นแล้วเขาชอบทำหนูแรงๆหนูบอกแล้วว่าหนูไม่อยากเล่นแรง พี่ก็เลยถามว่าหนุ่ม แล้วเองออกไปนอกห้องทำไม พ่อไม่ให้ออกไป หนูไม่ได้ออกเพื่อนเข้ามาในห้อง หนุ่มอย่าทำอย่างนี้นะลูก พ่อไม่ชอบที่หนุ่มต้องโกหกพ่อก็มีการถกเถียงกันระหว่างพ่อกับลูก สุดท้ายก็ต้องเงียบกันไปครับ ในครั้งนั้นครับ เขาก็เฝ้าดูพฤติกรรมลูกแบบห่างๆ จนครั้งหนึ่งลูกเขามีอาการผิดปกติที่มากขึ้นครับ ลูกเขาเก็บตัวในห้องน้ำ จนพ่อได้กลับมาถึงบ้าน พอกลับมาถึงบ้านก็ได้ยินเสียงลูกเขาเนี่ยร้องด้วยความเจ็บปวด ร้องด้วยความร้อนที่ตามผิวหนัง เขาเข้าไปในห้องน้ำครับ เขาเห็นน้องหนุ่มเนี่ยกำลังใช้ฝักบัวเนี่ยลาดตัวเอง โดยที่เปิดเครื่องทำน้ำอุ่นสุดเลย เขาก็เลยดึงลูกเขาออกมา เขาเลยรู้ว่าหูทางน้ำเนี่ยมันร้อนมาก ทำไมถึงทำอย่างนี้ เขาพยายามถามลูกเขาว่าลูกทำอย่างนี้ทำไม ลูกเขาได้แต่ร้องไห้ครับ ไม่ยอมตอบอะไร ร้องไห้ด้วยความกลัว ร้องไห้ด้วยความที่เด็กตกใจครับ ลูกบอกได้เพียงว่าพ่อไปจากที่นี่เถอะ ที่นี่หนูไม่อยู่แล้ว เพื่อนหนูมันเกเร เพื่อนหนูมันไม่ดี พ่อเลยถามว่าเพื่อนที่ไหนลูก เพื่อนที่ไหน เพื่อนในห้องเนี่ยละพ่อ มันเข้ามาทุกวัน แต่มันนิสัยไม่ดีพ่อก็เลยพยายามซักลูกหลงมาในเกม ลูกเพ้อไปในเกมหรือเปล่า เขาเข้าใจว่าอย่างนั้น แต่มันไม่ใช่ครับ หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาครับ ลูกเขามีอาการบาดเจ็บที่มากขึ้น ตามเนื้อตัวที่เคยพุพองยังไม่หาย แต่ตอนนี้ลูกเขาฟันหัก ลูกเขาอธิบายเพียงแค่ว่าเพื่อนทำร้าย จนครั้งนั้นเขาโมโหและทนไม่ได้ เขาบอกหยุดเดี๋ยวนี้เลย ถ้าไอ้หนุ่มเองไม่หยุด เองไม่ต้องเล่นเกมแล้วไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ข้าวไม่ต้องกิน ลูกพยายามอธิบายครับ พยายามอธิบายพยายามพูดให้ฟังว่า ตัวเขาถูกทำร้ายโดยเพื่อน เขาก็เลยเพื่อนที่ไหนไปตามมาไปตามเพื่อนมา ลูกได้พาเข้าไปในห้องน้ำชี้ไปที่นั่งว่าเพื่อนอยู่ใต้นี้ เขาบอกอยู่ใต้นี้ได้ยังไง ในนี้มันคือที่นั่งที่นั่งอาบน้ำเขายืนยันว่าเพื่อนเขาอยู่ในนี้ เพื่อนออกมาในนี้ประจำเขาเห็น พ่อก็เลยโมโห แล้วก็บอกว่าถ้าพูดอย่างนี้โกหกอย่างนี้ พ่อจะตีแล้วนะ แต่ลูกก็ยืนยันว่าเพื่อนเขาอยู่ในนี้จริงๆทำให้เขาตะโกนขึ้นมาด้วยความโมโหว่า ถ้าเพื่อนมึงอยู่ในนี้จริงๆอ่ะก็ออกมาสิวะ ออกมาให้พ่อเห็นตอนนั้นเองหลังจากที่เขาตะโกนขึ้นมาครับเขาได้ยินเสียงเสียงบางอย่างที่อยู่ในห้องครับเสียงเสียงนั้นก็คือเสียงเด็กคนหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่าช่วยหนูด้วยลุงช่วยหนูด้วยหนูอยู่ในนี้จริงๆตอนนั้นพี่ท่านนี้ได้หันไปมองและพยายามสอดสายตาว่าเสียงนี้มาจากไหนเขาได้เดินออกไปดูครับขณะที่เดินออกไปดูเนี่ยเขาก็ได้เห็นว่าในห้องมีรอยน้ำครับเป็นรอยเท้าเล็กๆที่มีแค่ครึ่งเท้าที่เดินไปเดินมา สามสี่ เที่ยวแต่เขาก็มั่นใจว่ามันไม่ใช่รอยเท้าของพวกเขาแน่นอนเขาเลยถามหนุ่มเพื่อนเองอะตัวแค่ไหนเพื่อนตัวเท่าหนูพ่อแต่มันเกเรพ่อมันอยู่ในนี้ทำให้ครั้งนั้นเขารู้สึกจิตใจไม่ดีแล้วเขาก็เลยด่าขึ้นมาจากในห้องเลยว่าถ้ามึงเป็นผีจริงเนี่ยมึงทำให้กูเห็นซิว่ามึงมีจริงในตอนนั้นเองครับเขาได้ยินเสียงระเบียงอะมันลั่นลั่นเหมือนกระจกดังปั้งขึ้นมาแล้วตอนนั้นเขาได้กลิ่นเหม็นไหม้ที่มันโชยมาจากในห้องตอนนั้นเขากลัวว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันช็อตหรือเปล่าเขาก็เลยวิ่งไปดูในห้องน้ำนั้นครับที่เขาเห็นภาพก็คือเขาเห็นเด็กคนหนึ่งครับตัวดำไหม้เกรียมเหมือนกับเด็กคนนั้นน่ะถูกไฟช็อตหรือว่าถูกไฟเผาที่ตัวนั่งขดอยู่ที่นั่งอาบน้ำมุมหนึ่งที่ท่านนั้นตะลึงครับมองด้วยความไม่แน่ใจว่าตรงนั้นคืออะไรแล้วจากนั้นเด็กคนนั้นได้เงยหน้าขึ้นมาครับหนูอยู่นี่หนูอยู่นี่หนูอยู่ตรงนี้ทำให้พี่ท่านตกใจด้วยความกลัวที่มันไม่เคยเห็นในชีวิตเขาได้กระชากไอ้น้องหนุ่มลูกเขาวิ่งออกจากห้องครับแบบไม่คิดชีวิตเลยแล้วไปอยู่ข้างล่างใต้ตึกตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกจนช่วงเวลาผ่านไปประมาณสองชั่วโมงสภาพร่างกายและจิตใจดีขึ้นครับพี่รปภท่านนี้พาน้องหนุ่มขึ้นไปบนห้องยังไงก็ต้องเข้าไปนอนในห้องเขาได้เปิดประตูเข้าไปครับภายในห้องครั้งนี้ความรู้สึกของเขาก็คือว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอนต้องมีอะไรบางอย่างหรือมีบางสิ่งที่อยู่ในห้องรวมกับเขาเขาได้พูดลอยๆขึ้นมาว่าไอ้หนูถ้าเองมีจริงอ่ะอยากให้ลุงช่วยอ่ะจะให้ลุงช่วยยังไงเองเข้าฝันลุงได้ไหม ในคืนนั้นเองที่เขานอนครับเขาได้ฝันว่ามีเด็กคนหนึ่งครับถูกตีถูกทำร้ายร่างกายหลายๆอย่างด้วยความโกรธแค้นแม่มึงมันแรดแม่มึงมันล่านมึงต้องโดนกูมึงโดนกูตีมึงก็เหมือนแม่มึงเด็กคนนั้นก็ร้องด้วยความเจ็บปวดสุดท้ายเขาก็เห็นเด็กคนนั้นลงไปชักแล้วก็นิ่งไปครับตกใจตื่นขึ้นมาครับแล้วก็สะกิดน้องหนุ่มครับลูกตื่นตื่นตื่นขณะที่สะกิดน้องหนุ่มน้องหนุ่มได้หันมามองหน้าแล้วก็บอกว่าช่วยฉันด้วยรปภท่านนี้ตกใจด้วยความกลัวว่าลูกเขาไม่ใช่อย่างนี้แน่และเสียงลูกเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เขาเดินไปในห้องน้ำในจุดจุดที่เขาเห็นและเอามือสัมผัสบริเวณที่นั่งอาบน้ำตรงนั้นเขามีความรู้สึกว่าข้างในเนี้ยมันต้องมีอะไรในเช้าวันนั้นครับก็ได้ไปซื้อค้อนเขาอยากจะลองเปิดแผ่นกระเบื้องสักแผ่นหนึ่งดูซิว่าด้านในมีอะไรอย่างน้อยถ้าเปิดมาแผ่นหนึ่งเขาได้ซ่อมคืนได้ถ้ามันไม่มีอะไร เขาคาดถูกครับ ข้างในที่นั่งนั้น หลังจากที่เขาเปิดแผ่นกระเบื้องมา มันคือศพศพหนึ่งที่ห่อด้วยผ้าห่ม ผ้าห่มนั้นได้ขาดครับกลิ่นคุ้งเหม็นอับ ศพนั้นคือเด็กคนหนึ่งที่นอนขดเหลือแต่โครงกระดูกแล้ว หลังจากที่ได้แจ้งความครับ ทางโบรกเกอร์เขาก็มา แล้วจากนั้นตำรวจได้ตามหาเจ้าของห้อง แต่เจ้าของห้องคนนั้นได้หนีไปแล้ว จากการสืบสวนของตำรวจก็ได้การว่าเด็กคนนี้ครับคือลูกของชู้ที่มีอะไรกับภรรยาเขาและเขาจับได้ที่หลัง เขาเลยแค้นใจมากกับการที่ภรรยาเขามีชู้ แล้วก็เอาลูกคนอื่นให้เขาเลี้ยง เขาทำร้ายร่างกายเด็กคนนี้เป็นประจำแต่ไม่มีใครรู้เท่านั้นเอง นี่คือเรื่องราวของอะพาร์ตเมนต์ราคาถูกครับ